OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้นะครับผมมาล่าเอ็มบัปเป้ดีกว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยไม่ได้อยู่ในแพ็คที่ใช้เงินเปิด แต่เป็นอยู่ในแพ็คฟรีซะงั้น คุณอามิทำบาปเกินนะครับผมอยู่ในแพ็คฟรีซะงั้น และ stat ดีด้วยนะครับผมโอเค แต่การ์ดสวยการ์ดสวยนะเอ็มบัปเป้มาเอาจริงเปิดฟรีเนี่ยถ้ารออาทิตย์หนึ่งเนี่ยได้แน่ๆ5คนนี้นะแต่ก็เปิดไปก่อนเผื่อฟลุกนะโอเค เปิดฟรีเอ็มบัปเป้ไปจะได้ไหมจะได้ไหมเหมือนผมจะเปิดไปแล้ววะใช่ปะถ้าจำไม่ผิดอะนะถ้าจำไม่ผิดอะนะมาเอ็มบัปเป้ใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหดอกเดียว ดอกเดียวเท่านั้นนะครับผมพอเลยฮะอัพค่าพลังกันดีกว่าโอ้โหดอกเดียวจริงดอกเดียวจริงนะครับผมดอกเดียวจริงเอ็มบัปเป้นะฮะดวงอะไรมันจะขนาดนั้นนะครับโอเคมาอีกครั้งหนึ่งเหรอกุนเด้ก็น่าดูนะเตโอก็เล่นได้นะแต่ดูเตโอก่อนโอ้โหใบจอมทำประตูมันมีตัวฟรีอยู่ตัวหนึ่งนะเตโออ่ะเอาจริงๆมันมีตัวฟรีอยู่ตัวหนึ่งนะเตโอกุนเด้เนี่ยชอบใช้ได้ให้ใช้ยืนไปขวาเอ็กตร้าเหรอเอ็กตร้าก็ได้นะไปขวานะครับผมเป็นสไตล์ที่ไม่ค่อยเจอนะโกโลมัวนี่ดีฟโอเคแต่ชุดนี้เป้คุ้มสุดนะครับผมประธานเป้คุ้มสุดนะอีกอันนึงเปิดไปเลยแล้วกันนะเปิดไปเลยแล้วกันได้เฮ้ยบือหวากว่าไอ้เป้นะราบิโอนะโอเคอัพค่าพลังเอ็มบัปเป้ดีกว่าเดี๋ยวเปิดสูตรก่อนจริงๆไม่ได้จะมาอัพหรอกนะแต่เปิดได้พอดีก็จัดไปนะครับผมจัดไปจัดไปคิเลียนเอ็มบัปเป้นะฮะคิเลียนเอ็มบัปเป้101ไหมเวอร์ชันนี้101ไหมเดี๋ยวนะเด็กเหรอลดเด็กปุ๊บมันก็จะเหลือ3เหลือ3เพิ่มจบสกอร์ได้นะเพิ่มจบสกอร์ได้นะเพิ่มจบสกอร์ได้หาสูตรอยู่นะกำลังดัดแปลงสูตรอยู่นะเอาสูตรที่มันดีคิดว่าดีแบบดีๆจริงๆอ่ะเพิ่ม speed ได้นะเป้กองหน้าเหรอเพิ่มจบสกอร์ดีกว่าถ้าเป็นกองหน้าเนี่ยยืนหน้านะเพิ่มจบสกอร์ดีกว่าปุ๊บหมดพอดีได้จบสกอร์มา93จะได้92เกมรุก โอเค เจ๋ว ถือว่าเจ๋วอยู่นะครับผม ถือว่าเจ๋วอยู่ได้101นะสูตรนี้ โอเค ไป ได้สูตรแล้ว ได้สูตรแล้ว สูตรแต่งนะครับผม แต่สูตรเดิมเนี่ยก็ดีแหละนะ แต่ก็นะ สูตรเดิมจะได้เกมรุก สูตรแต่งจะได้จบสกอร์นะครับผม ดีคนละแบบ ดีคนละแบบ ประธานเป้ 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 มา นะครับผม โอ้ speed ต้นอย่างงี้ทะลุ100ดิ ถ้ามีชาเบียลองโซ่ทะลุ100นะ นะ ถ้ามีลองโซ่ทะลุ100นะเนี่ย นะ โอ้โห จะหมดว่ะ จะหมดว่ะ ไม่เป็นไร นะ หมดก็ซื้อ หมดก็ซื้อ นะ โอเค speed ต้นทะลุ100แล้วเนี่ย เอาจริง ถ้ามีชาเบียลองโซ่นะ ถ้าเป็นชาเบียลองโซ่คือ speed ต้นทะลุ100นะครับผม จบสกอร์ใส่ไป9นะครับผม เน้นๆ จบสกอร์9ส่งบอล1มันเป็นเศษ1นะ ครองบอล4ครองบอล4 เด็ก10นะ เด็ก10เด็ก10เด็ก10ตอนแรกเด็ก11นะตอนแรกอะนะลดมาเพิ่มจบสกอร์ดีกว่า โลเวอร์4โลเวอร์คือตัวไหน โลเวอร์4 aerial 4 aerial คือกระโดด กระโดดโมงเหรอเออมันต้องเอาแหละเพราะว่ากองหน้านะ พอดีเป๊ะ โอเวอร์ได้97 เกมรุกดี จบสกอร์ ค่อนข้างคมนะ ค่อนข้างคมนะ นะ ความเร็วได้ speed ดีนะครับผม balance โคตรดี โอเค confirm นะครับผม อย่างนี้ทะลุ101เลยนะ ถ้าใครมี booster ของชาเบียลองโซ่อะ101นะ นะ ไม่ถึง speed ต้นนะ แต่ overall มัน101อยู่แล้วนะ overall มัน101อยู่แล้ว โอเค ท่านประธาน โอ้ยอย่างนี้ทับตำแหน่งกันตายนะครับผม อย่างนี้ทับตำแหน่งกันตายฮะ เอาจริงๆ ดูกองหน้าดิ เมสซี่ตัวใหม่ มีเนย์มาร์ที่ผมใช้บ่อย มีฮาเลน booster มีเอ็มบัปเป้ โอ้โห จะเล่นยังไงกองหน้าสี่ตัว แล้วแต่ละตัวดีๆทั้งนั้น นะครับผม โอ้โห ของจริงจัดนะโอเค เป้ของฟรีแต่ต้องไปเทียบค่าพลังกับตัวฟรีตัวอื่นนะ goal poacher ยืนปีกได้ นี่ไส้ในโอเคนะ stat โอเคนะ เกมรุกเลี้ยงบอลจบสกอร์ 93 โอเคนะฮะโอเค speed ต้น100จริง speed ต้น100นะเอ็มบัปเป้ speed ต้น100ของแท้ ถ้ามีชาบีลองโซ่นะ ถ้ามีชาบีลองโซ่นะ balance ดี speed ต้น100นะครับผม ใครที่มีโค้ดชาบีลองโซ่นะ จัดไปสุดถ้าไม่มีโค้ดก็99 99ก็ถือว่าสุดแล้วนะครับผมนะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเปิดฟรีแล้วก็ค่าพลังเอ็มบัปเป้นะครับผมทีเดียวได้เลย <laughs> ทีเดียวได้เลยนะโอเค ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.